เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสอง ณ บริเวณสวนเทพปทุมเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองปทุมธานี นายณรงค์ศักดิ์นะครับ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรสืบสานวิถีพุทธ อำเภอเมืองปทุมธานี พร้อมด้วยนายเอกวิทย์มีเพียร รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นางสาวธนิยา ในพินิจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมธานี นายพิษณุประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองปทุมธานี นางสาวธินัทสมบัติสิริ วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี นางพรอัปสรนินจินดา ประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี นางสิริวิมลเหมทุรินทร์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกประช ภาคเอกชนนะครับ และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร สืบสานวิถีพุทธ เป็นการตักบาตรอาหารปรุงสุก ข้าวหวานแด่คณะสงฆ์เป็นประจำทุกวันพระ เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการผู้นำท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป ได้รักษาศีลตามหลักพระพุทธศาสนา แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่น และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ให้มีการจับจ่ายใช้สอยมากเพิ่มขึ้น โดยมีคณะสงฆ์นะครับจำนวน ยี่สิบเก้า รูป รับบิณฑบาตบริเวณริมน้ำของสวนเทพปทุมเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนั่นเองครับ